โละกกตชุดนี้ออก โละกกตชุดนี้ออกและคัดสรรใหม่ด้วยกระบวนการที่มีความเป็นกลางมีประสิทธิภาพเพื่อหากกตที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย เราจะต้องยกเครื่องศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระรวมถึงกกต รีเซ็ตกกต
ไอติมพริษฐ์ วัชรศิลป์
สวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านครับ โอ้โห ผมรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ที่ได้มาเจอทุกท่านเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสมาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อมาร่วมเวทีดีเบต กับช่องเจ็ดนะครับมีคนมาสนับสนุนมาแสดงพลังกันเป็นหลายร้อยคนก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วผ่านมาเพียงแค่สองอาทิตย์จากหลายร้อยคนสงสัยเป็นหลักพันหลักหมื่นคนไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลหรือที่มีชื่อเล่นว่าไอติม ผมยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามเหลือเกินที่จะให้คนหยุดเรียกผมว่าไอติมเพราะไอติมชื่อมันฟังดูเด็กชื่อมันเหมือนถูกตั้งขึ้นมาโดยไม่คิดว่าผมจะโตก็พยายามอย่างมากที่จะให้คนเรียกผมว่าพริษฐ์ พอมาที่ขบวนคาราวานก้าวไกลที่ภาคใต้ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่ง ถือว่าผมประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเพราะพอมาที่นี่ไม่มีใครเรียกผมไอติมแล้วครับ เขาเรียกผมนำแข้งบอก แต่ไม่ว่าจะเป็นใครชื่ออะไรหรือมีบทบาทอย่างไรกับพรรคก้าวไกล ผมเชื่อว่าทุกคนที่สวมเสื้อก้าวไกลมีความเชื่อมีความฝันตรงกันที่เรียบง่าย นั่นก็คือนครศรีธรรมราชดีกว่านี้ได้นั่นก็คือประเทศไทยดีกว่านี้ได้แต่ประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ประเทศไทยต้องไม่ไปต่อแบบเดิม ประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้เราต้องเริ่มต้นโดยการปิดสวิตช์สามปอ วันนี้ผมคงไม่ใช้เวลามากในการมาอธิบายถึงเหตุผลที่ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าทำไมเราต้องปิดสวิตช์สามปอแต่ผมอยากจะฉายภาพอนาคตให้เห็นว่าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลและปิดสวิตช์สามปอแล้ว เราจะหาอีกสามปอมาแทนที่สามปอเดิม แต่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชไม่ต้องกังวล อ่า พอพูดถึงปิดสวิตช์สามปอรังสิมันต์โรมก็มาทันที แต่พี่น้องไม่ต้องกังวลเมื่อปิดสวิตช์สามปอแล้วสามปอที่รัฐบาลก้าวไกลจะนำมาแทนนั้นไม่ได้เป็นสามปอที่เชื่อมโยงกับคณะรัฐประหารแต่เป็นสามปอที่เป็นวาระการเปลี่ยนแปลงของพรรคก้าวไกลที่จะมายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคน ปอที่หนึ่งครับคือการปักธงประชาธิปไตยเต็มใบ ซึ่งต้องเริ่มต้นโดยการมีรัฐธรรมนูญที่มีที่มากระบวนการและเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตย ผมพูดกี่เวทีก็พูดทุกครั้ง ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าหากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลภายในหนึ่งร้อยวันเราจะจัดประชามติถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ผมต้องไปต่ออีกขั้นตอนหนึ่งโดยการบอกว่าการจัดประชามติอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอเพราะกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถึงแม้เราจะเร่งให้เร็วแค่ไหนก็อาจจะต้องใช้เวลาสองปี ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำควบคู่กับการจัดประชามติเพื่อนับหนึ่งสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบสองรายมาตราเพื่อรื้อกลไกที่ถูกใช้ในการสืบทอดอำนาจทั้งหมดสามอย่าง ข้อที่หนึ่งคือต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกอำนาจพิเศษของสวที่ถูกแต่งตั้งจากคสช ข้อที่สอง ต้องยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และข้อที่สามผมเชื่อว่าเป็นประเด็นที่อินเทรนด์แน่นอนหลังจากการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวาน เราจะต้องยกเครื่องศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระรวมถึงกกต reset กกต โละกกตชุดนี้ออก โละกกตชุดนี้ออกและคัดสรรใหม่ด้วยกระบวนการที่มีความเป็นกลางมีประสิทธิภาพเพื่อหากกตที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ผมยืนยันครับว่าหากเราไม่แก้ไขรายมาตราเพื่อรื้อกลไกสืบทอดอำนาจเหล่านี้ควบคู่ไปกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถึงแม้การเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะนำมาสู่การเปลี่ยนขั้วรัฐบาล รัฐธรรมนูญ หกสิบ ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นระเบิดเวลาในการมาล้มรัฐบาลที่มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนทุกคน อันนั้นคือปอที่หนึ่ง มาสู่ปอที่สองครับ นั่นก็คือวาระของการปลดล็อกท้องถิ่น อันนี้เรียบง่ายมากเพราะอาจารย์เดชรัตน์พูดไปครบถ้วนแล้วแต่พรรคพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลและพิธาเป็นนายกภายในหนึ่งปีเราจะจัดประชามติถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้ยกเลิกการมีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งและให้มีการเลือกผู้บริหารสูงสุดการเลือกผู้ว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย และยิ่งไปกว่านั้นเราจะกระจายทั้งอำนาจและงบประมาณที่มันกระจุกอยู่ที่ส่วนกลางมากระจายกับผู้ว่าที่มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนนครศรีธรรมราชอยากจะพัฒนาไปในทิศทางไหนต้องเป็นพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่เป็นคนกำหนด อันนั้นคือปอที่สอง มาสู่ปอสุดท้ายปอที่สาม ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมมากที่จะมาพูดคุยกันเรื่องวาระแห่งนี้เพราะเข้าใจว่าวันเป็นวันแรกหรือว่าวันเปิดเทอมของนักเรียนหลายคนทั่วประเทศ นั่นก็คือวาระของการปฏิวัติระบบการศึกษา แค่ได้ยินเสียงแบบนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้ว ว่าระบบการศึกษาที่ผ่านมาของเรานั้นมันล้มเหลวมันขาดประสิทธิภาพ เราปล่อยให้เด็กไทยเรียนหนักเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่มีระบบและหลักสูตรที่ไม่สามารถแปลความขยันของลูกหลานเรามาเป็นทักษะที่แข่งกับนานาชาติได้ กระทรวงศึกษาได้รับงบประมาณสูงเป็นอันดับต้นๆทุกปีแต่เรามีระบบการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สามารถแปลงบประมาณเหล่านั้นเพื่อรับประกันสิทธิ์ของนักเรียนทุกคนในการเรียนฟรีได้ ดังนั้นหากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราจะปฏิวัติระบบการศึกษาทั้งระบบ เราจะทำให้การเรียนฟรีนั้นเรียนฟรีจริงไม่ใช่เรียนฟรีทิปเหมือนที่ผ่านมา เพิ่มงบประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทต่อปีเพื่อรับประกันสิทธิทุกคนในการเรียนฟรีอาหารฟรีมีรถรับส่ง เราจะทำให้โรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยและไร้อำนาจนิยม ภายในหนึ่งร้อยวันแรกเราจะออกข้อกำหนดมาว่ากฎระเบียบของทุกโรงเรียนในประเทศไทยต้องไม่ขัดหลักสิทธินักเรียนต้องไม่มีการบังคับเรื่องทรงผม ต้องไม่มีการเปิดช่องให้มีการลงโทษเกินขอบเขตและหากมีการค้นพบบุคลากรทางการศึกษาคนไหนที่ไปละเมิดสิทธินักเรียนต้องพักใบประกอบวิชาชีพ ไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยการย้ายครูจากที่หนึ่งที่ละเมิดสิทธินักเรียนที่หนึ่งไปที่อีกที่หนึ่ง แต่นอกจากโรงเรียนจะปลอดภัยแล้วเราต้องการทำให้หลักสูตรการศึกษาของเรามันมีคุณภาพดังนั้นหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราจะรื้อหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและออกแบบหลักสูตรใหม่ให้เสร็จภายในหนึ่งปี เป็นหลักสูตรที่เน้นทักษะที่ใช้ได้จริงเป็นหลักสูตรที่ลดชั่วโมงเรียนเพื่อรับประกันเวลาพักผ่อนให้กับลูกหลานเรา เป็นหลักสูตรที่ลดวิชาบังคับเพิ่มวิชาทางเลือกและมีการเพิ่มกลไกหรือว่าแพลตฟอร์มจับบ้งหนังสือเรียน จะไม่มีอีกต่อไปแล้วหนังสือเรียนไหนที่มีค่านิยมที่ไม่สอดรับกับประชาธิปไตยหรือทักษะสมรรถนะตามหลักสูตรใหม่ที่เราจะออกแบบขึ้นมา แต่ไม่ว่าหลักสูตรจะวิเศษแค่ไหนไม่พูดไม่ได้อีกวาระหนึ่งของการปฏิวัติการศึกษา การศึกษาไม่สามารถมีคุณภาพได้ไม่ว่าหลักสูตรจะวิเศษแค่ไหนหากคุณครูไม่มีเวลาได้ใช้กับผู้เรียน ปัจจุบัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาคุณครูถูกใช้ไปกับกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียน ดังนั้นผมอยากจะสื่อสารไปหาคุณครูทุกคนทั่วประเทศว่าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราจะยกเลิกกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนภายในร้อยวันแรกเราจะหยุดให้ครูไปนอนเวร เราจะลดงานธุรการลดงานเอกสารอะไรตัดได้ตัดออกไปอะไรตัดไม่ได้หาพนักงานธุรการเข้ามาเราจะยกเลิกพิธีกรรมเกี่ยวกับการประเมินครูที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับผู้เรียนและเราจะให้ครูสามารถประเมินผอ.ได้ด้วยเช่นกัน ทางทีมแจ้งมาว่าเวลาจะหมดแต่ผมขอต่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะจบการปราศัยมาตรงนี้แล้ว แต่เมื่อตอนเดินทางเข้ามาจากทุ่งใหญ่เพลินไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปของพรรคคู่แข่งพรรคหนึ่ง ที่พยายามจะสื่อสารในลักษณะมาโจมตีหรือกล่าวหาหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงของสิ่งที่พรรคก้าวไกลนำเสนอเราอยากจะใช้เวลาสั้นๆคงชี้แจงทุกประเด็นไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้เวทีอื่นแต่ขอชี้แจงประเด็นเดียว คลิปที่ออกมานั้นพยายามจะสื่อสารว่าพรรคก้าวไกลจะไปยกเลิกกองทัพ ผมก็ต้องย้ำเป็นรอบที่ล้านเป็นคนที่ล้านว่าการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารไม่เท่ากับการยกเลิกกองทัพ เราเพียงแค่จะบอกว่าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมษายนเดือนที่แล้วจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องมีการจับใบดำใบแดงเป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องมีใครไปเป็นทหารทั้งๆที่ไม่ได้อยากเป็น และผมยืนยันว่าการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเยาวชนหลายคนที่ฝันอยากจะทำอาชีพอื่นเป็นการคืนสิทธิเสรีภาพคืนเวลาให้กับเยาวชนเหล่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่อยากสมัครใจไปเป็นทหารอีกด้วย เพราะการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารผมเชื่อว่าจะทำให้กองทัพเอาจริงเอาจังมากขึ้นกับการกำจัดปัญหาความรุนแรงในค่ายและการยกระดับคุณภาพชีวิตของพลทหารที่สมัครใจเข้าไป เพราะตราบใดที่ยังมีระบบการบังคับเกณฑ์ทหารอยู่ กองทัพก็อาจจะชะล่าใจอาจจะไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนเพราะเขารู้ว่าสมมุติว่าคุณภาพชีวิตพลทหารไม่ดีเขาต้องการคนสิบคนมีคนสมัครสี่คนเขาก็ไปหาอีกหกคนบังคับมาเป็นได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารออกไปกองทัพจะต้องเอาจริงเอาจังในการยกระดับคุณภาพชีวิตพลทหารมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าถ้าคนสมัครไม่พอเขาจะขาดกำลังพล ดังนั้นครับผมยืนยันกับพี่น้องทุกคนทั้งเยาวชนที่ไม่อยากเป็นทหารและเยาวชนที่อาจจะอยากสมัครเป็นทหารว่าการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายและจะไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐเพราะยอดกำลังพลที่เราจะไปลดลงนั้นคือยอดที่ปัจจุบันไม่ได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นยอดผีที่มีแต่ชื่อแต่ตัวไม่อยู่ในค่ายหรือไม่ว่าจะเป็นพลทหารรับใช้ เพราะฉะนั้นการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารจะทำให้ประชาชนมีเสรีภาพและประเทศยังคงมั่นคงเหมือนเดิม ผมยอมรับครับทิ้งท้ายแบบนี้เวลาหมดพอดี ผมยอมรับว่าเป้าหมายหลายๆอย่างของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นสิ่งที่มันทะเยอทะยานมากเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำสำเร็จมาก่อนเรายังไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่จัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเรายังไม่เคยมีรัฐธรรมนูญรัฐบาลไหนที่สามารถประสบความสำเร็จในในการจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดเรายังไม่มีรัฐบาลไหนที่เปิดเผยข้อมูลรัฐอย่างโปร่งใสในขณะที่พรรคก้าวไกลหรือว่าในสเกลที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำ แต่เพียงเพราะมันยังไม่ถูกทำไม่ได้หมายความว่ามันไม่ควรทำและไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้ การเมืองเป็นเรื่องแห่งความเป็นไปได้และผมเชื่อว่าในเมื่อการเมืองเป็นเรื่องแห่งความเป็นไปได้รอบนี้พรรคก้าวไกลปักธงส้มในภูมิภาคใต้และนครศรีธรรมราชได้อย่างแน่นอน ถ้าผีเสื้อหลายล้านตัวทั่วประเทศกระพือปีกพร้อมกันยังก่อกำเนิดพายุได้และทำไมถ้าพวกเราที่คิดเหมือนกันฝันเหมือนกัน สิบสี่ พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาก้าวไกลทั้งสองใบและทำไมเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมไม่ได้ครับขอบคุณมากครับ